กระบะซิ่งครับผมยกดำนะครับไหน อุ้ยของแท้ของแท้ อย่านะพามาดู มาดูทีเด็ดบ้านอีสานครับผมโอ้ยยกได้นิ่มเลยพี่ กระบะซิ่งครับผมยกดำนะครับไหน อุ้ยของแท้ของแท้ โอ้แบบนิ่มเลย คุณน่ะคุณน่ะ บื้อ อื้อ ได้การ เดี๋ยวมามาสอบถามเจ้าของมันใช้ระบบไหนพี่ ฮะไฟฟ้าป่ะพี่โอ้กดเอาป่ะ โอ้ได้การเลยวะ ก็บอกดำ ไม่ธรรมดานะเนี่ย อืม สบายเลยไม่ต้องโกย มันยกได้สุดเลยพี่
ในช่วงนี้อยู่ครับ
โอ้แต่ว่ามันมันจะค้ำท้ายเนาะ ฝาท้ายมันจะค้ำพื้นป่ะครับ ถ้าไม่สังเกตไม่รู้นะเนี่ยประโยคดำได้เนี่ย โอ้ ของแท้ของแท้ ได้การ